ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับมากับฟุ่มเฟือย Channel หนึ่งครั้งนะ วันนี้ผมมากับแบรนด์ใหม่นะครับ แบรนด์ KACHA นะครับ นี่คือแบรนด์ใหม่ในช่องนะ แล้วก็มากับสินค้าที่แปลกใหม่นิดนึงนะครับ นี่คือกล่องใส่ของอเนกประสงค์นะ ว่าง่ายๆนะครับ ผมว่าผู้ชายหลายๆคนนะอยากได้ แล้วก็ถ้าเกิดเดินพวกตามร้านเครื่องมือช่างทั่วไปก็จะมีกระบะพวกนี้นะครับ กล่องพวกนี้เต็มเลย แล้วเราก็จะไปหยิบไปจับไปจินตนาการว่าจะเอาไปใส่ไอ้นู่นใส่นี่อยากได้มากๆนะครับ แต่ก็ไม่รู้จะยังไงดี ไม่รู้จะเริ่มยังไงหรืออ่ะอันนี้คือแบรนด์หนึ่งนะครับที่คุณภาพค่อนข้างโอเคเลย เท่าที่ผมลองจับดูนะครับ ชื่อแบรนด์ KACHA ตัวนี้นะครับทำจากพลาสติก พี พี ทนต่ออุณหภูมินะครับได้มากถึง แปดสิบ องศาเอ่อมีความเหนียวแล้วก็แข็งแรงแล้วก็แตกหักได้ยาก อันนี้คือคุณสมบัติของพลาสติกตัวนี้นะครับซึ่งมันเหมาะมากๆกับกล่องใส่พวกนี้นะครับแรกๆเราจะดูทนุถนอมมันมากเลย แต่พอเราใช้ไปสักพักนึงเนี่ยมันจำเป็นจะต้องทนมือทนเท้าเราพอสมควรนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดตัวไอ้กล่องพวกนี้มันไม่ค่อยทนนะแตกง่ายหรือว่าไม่ทนความร้อนเนี่ยนะครับสักพักมันก็จะพังละแล้วดูขนาดนี่คือแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นยังไม่ได้เอามาทั้งหมดนะเพราะว่าเขามีตั้งแต่แบบ S จนถึง สอง เอ็กซ์ แอล สาม เอ็กซ์ แอล อะไรแบบเงี้ยคือตั้งแต่เล็กไปใหญ่เลยนะเดี๋ยวผมขึ้นไซส์ให้เท่าที่ผมเจอนะครับก็คือมีตั้งแต่ S ถึงประมาณ เอ็กซ์ แอล นะครับแต่จริงๆเนี่ยมีมากกว่านั้นนะครับเล็กสุดที่ผมได้มานะคือตัวนี้จริงน่าจะมีเล็กกว่านี้เนี่ยอย่างตัวเล็กสุดตัวนี้นะครับหน้ากว้างนะที่วัดได้ก็คือประมาณ สิบแปด เซนนะครับแล้วก็ตัวเขาเนี่ยก็จะมีเป็นเหมือนกับ label นะครับป้ายชื่อสามารถตัดกระดาษแล้วก็เขียนแล้วก็ใส่เข้าไปได้นะครับเป็นพลาสติกครอบอันนี้คือตัวเล็กส่วนตัวใหญ่สุดเนี่ยตัวนี้หน้ากว้างก็คือ สามสิบ เซนเลยอ่ะนี่ผมลองใส่รองเท้าผมนะนี่อาจจะฝุ่นเยอะหน่อยนะนี่คือรองเท้าที่ผมใส่เวลาแบบว่าถ้าทำงานไซส์นะเอ่อประมาณ สี่เจ็ด สี่แปด เลยหรือความยาวก็คือประมาณ สามสิบสอง เซนนะครับนะเพราะว่ากล่องตัวนี้นะครับยาวถึง สี่สิบเจ็ด เซนคือยาวจัดกว้างจัดเพราะฉะนั้นใส่ได้สบายแน่นอนนะรองเท้าทำงานแม้เขามีรองรับหมดนะเดี๋ยวผมจะเอากล่องเนี้ยนะลองไป drop test ให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงอ่ะไซส์อื่นนะครับอย่างตัวเนี้ยมันหน้ากว้างประมาณ สิบแปด ใช่ไหมแต่มันก็จะมีไซส์ที่หน้ากว้างเท่ากันแต่ว่าความสูงหรือว่าความยาวความลึกเนี่ยไม่เท่ากันก็อยู่ที่เราเลือกอย่างไอ้สองอันนี้เองเนี่ยนะครับไซส์อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง เซนติเมตรก็มีทั้งแบบสูงนะแล้วก็แบบเตี้ยเห็นไหมครับเนี่ยแบบสูงแล้วก็แบบเตี้ยความลึกก็ไม่เท่ากันนี่แล้วก็ยังมีอันนี้อันนี้ก็กว้างอยู่ที่ ยี่สิบแปด เซนติเมตรสีส่วนใหญ่ที่เขาทำก็จะมีสีน้ำเงินกับสีเหลืองอ่ะแล้วถ้าคุณซื้อนะครับแบบเดียวกันเนี่ยสองชิ้นขึ้นไปเนี่ยเขาจะแถมตัวเสาแบบนี้เนี่ยมีเสาแบบนี้มาให้เห็นไหมใส่เข้าไปในร่องตรงนี้นะครับปึ๊บเนี่ยเสร็จแล้วเราก็มาต่อกันได้นะครับเพราะว่า แต่ละตัวเนี่ยต่อง่ายเลยเห็นไหมเสาเขาตัวเนี้ยแข็งแรงนะไม่กองแก๊งเลยนะครับโอเคเลยแล้วมันเพียงพอนะที่มือเราจะหยิบอลงอะไรแล้วก็ตัวนี้เขาเขาเว้นนะครับตรงปากเนี่ยนะครับให้มันป้านออกมานะหยิบง่ายนะไม่เกะกะแล้วก็อีกกรณีหนึ่งเราสามารถที่จะต่อแบบติดกันได้เราไม่อยากต่อซ้อนเราอยากต่อข้างหรือจะข้างด้วยซ้อนด้วยก็ได้นะครับเพราะว่าด้านข้างเนี่ยไอตัวที่เป็นรับขาเนี่ยนะครับก็สามารถนะเอามาซ้อนด้านข้างได้เห็นไหมครับเนี่ยใส่เข้าไป ปึ๊บเรียบร้อยเห็นไหมครับ เนี่ยกลายเป็นคู่กันเรียบร้อยนะครับเรียกว่าจะเกือบเป็นชิ้นเดียวกันเลยนะเนี่ยต่อสนิทสวยด้วย เห็นไหมครับต่อพอดีเป๊ะ คุณจะต่อแบบเต็มแบบชั้นวางของคุณเลยเต็มโต๊ะเลยก็ได้นะครับโดยที่เนี่ยมันไม่ขยับไปมาเนี่ยถ้าเกิดเราวางมันต่อกันไม่ได้เนี่ยเราหยิบอันนี้เอาเลื่อนไปเรื่อยเลื่อนเลื่อนไปเรื่อยนะครับแต่ถ้าเราทำให้มันแบบอยู่ด้วยกันเนี่ยนะครับเวลาเราใช้งานเนี่ยมันก็จะอยู่ด้วยกันนะสวยงามนะขยับก็ง่ายนะครับนี่คือความน่าใช้ของเขาอ่ะเดี๋ยวเราไป drop test กันดูนะครับว่าไอตัวใหญ่ๆแบบเนี้ยนะครับ drop แล้วจะมีปัญหาไหมนะครับไปมุมนี้นะครับกล้องนี่อยู่ประมาณสายตาผมเลยนะผมสูงประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบสามนะในกล่องใหญ่สุดนะเดี๋ยวผมจะโยนนะครับโดยให้มันอยู่สูงกับกล้องนะก็คือประมาณสักสองเมตรอะแล้วปล่อยลงมาวางแบบท่านี้ก่อนท่านอนปกตินะครับหนึ่ง สอง สาม นี่ปัญหาหรอกเนี่ยคุณดูเขาสานคือมันรองอยู่แล้วนะครับเนี่ยแล้วตัวสันด้านในนะครับตัวพลาสติกนะครับสานไว้หมดแหละนะครับเนี่ยแล้วตัวเสาเองเนี่ยก็เป็นตัวช่วยนะครับรับโครงสร้างเนี่ยเขาทำให้มันเป็นร่องเนี่ยนะกันแบบว่ามันเกิดการบิดงอนะครับอ่ะผมจะลงเอาแบบมุมนี้เลยนะอ่ะหนึ่งสองสาม เนี่ยไม่มีปัญหาเราจับเนี่ยเรารู้เลยว่ามันมีโครงสร้างนี้แข็งแรงนะแล้วมันอุ่นใจที่จะใช้อ่ะนะครับอ่ะนี่ดูชั้นวางตรงนี้ นี่คือชั้นวางที่อิเละเคขะที่สุดแล้วผมวางพวกไม้ต่างๆนะเศษไม้ด้านบนตรงเนี้ยก็จะเป็นแบบที่วางแบบโอ้โหหลายอย่างเลยทุกอย่างเลยเอ่อซ่อมรถยนต์มอไซค์อะหลงอะไหล่ต่างๆเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอะไหล่แลมเบต้ามอไซค์ผมเนี่ยแม้กระทั่งรถยนต์เองอะไหล่ที่ผมซื้อมาเปลี่ยนก็มาหมกหมกอยู่ในนี้หมดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะจัดการกับโซนนี้ อ่าโอเค จัดวางเรียบร้อยนะครับอันนี้คือคร่าวๆนะใช้เวลาทำประมาณสักยี่สิบนาทีก็ของที่อยู่ตรงนี้แหละนะครับที่เอาออกไปนะที่อยู่บนชั้นบนเนี่ยนะครับแล้วก็อะไหล่บางส่วนที่ผมแขวนแขวนนะหรือกองกองไว้ก็เอามารวมตรงนี้นะครับเริ่มจากชั้นบนแล้วกันน่าจะเป็นตัวเล็กสุดมีสองอันก็คืออันยาวกับอันสั้นทีนี้ผมวางไว้ในสุดนะครับหรือจะวางก็ออกมาก็ได้นะแล้วแต่เรานะอยู่ที่ชั้นของเรานะอันนี้ชั้นผมมันค่อนข้างจะกว้างนะครับด้านหน้านี่ก็ยังวางอย่างอื่นได้อีก อันนี้ก็จะเป็นอะไรพวกนะใบตัดใบอะไรเจียต่างๆนะครับแบบนี้เนี่ยยังว่างอีกหลายช่องนะครับเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นพวกไอ้ใบพวกขัดฟองน้ำขัดรถอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นอะไรขาขาของไอ้พวกชั้นนี้นะครับนี่ก็ยังมีที่ว่างอยู่ อันนี้ก็จะเป็นพวก เครื่องชาร์จอันนี้แบตที่เสียแล้วนะครับส่วนใหญ่นะของตรงนี้นะครับจะเป็นของที่นะนานๆจะมาหยิบทีแต่อันเนี้ยที่เอาพวกใบเจียอยู่ตรงนี้เพราะว่าโซนของเนี่ยพวกเครื่องเจียพวกอะไรมันอยู่ตรงนี้เนี่ยอยู่ติดกัน อ่าต่อมาชั้นล่างนะครับอันนี้จะเป็นตัวที่ใหญ่ขึ้น ก็จะวางนะสีเหลือง กับสีน้ำเงินนะครับเนี่ยทุกอันนะต่อขาหมดเลยนะครับต่อขาทำเป็นสองชั้นหมดเลยเพราะว่าเนี่ยอย่างเงี้ยยังหยิบได้เห็นไหมครับยังหยิบได้สบายๆนะก็เป็นพวกแบตเตอรี่ที่ยังไม่ได้ใช้นะครับยังอยู่ในกล่องเลยนะพวกอะไรต่างๆนะครับเนี่ยอันนี้ก็เกี่ยวพวกเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ กระดาษทรายต่างๆนะเครื่องขัดเครื่องอะไรเงี้ยนะครับ เนี่ยใส่ถุงขยะก็พอดี <laughs> ถุงขยะไซส์ผมก็สามสิบคูณสี่สิบนิ้วนะครับ อันนี้ก็เกี่ยวกับงานไฟฟ้า นะ เนี่ยพวกอาจจะแสงอาจจะไม่ค่อยนั่นนะมืดละ นะ นี่คือชั้นนี้นะครับ ส่วนชั้นล่างนะครับโชคดีมากที่ไอตัวชั้นวางผมเนี่ยมันใส่ไอตัวเนี้ยพอดีเป๊ะเลยนะเนี่ยคือแบบเข้าไปในร่องนี้พอดีเป๊ะเลยข้างหลังก็ชนพอดีเป๊ะเลยนะครับแล้วก็วางเนี่ยเสียบเสียบเสียบนะไม่ต้องซ้อนนะครับคือวางเรียงสี่ตัวพอดีแบบแน่นๆเลยนะพอดีฟิตๆเลยนะครับก็จะเป็นพวกชั้นนะ อะไรพวกชั้นวางนะครับเนี่ยใส่แบตเตอรี่อันนี้แบตเตอรี่รถกระบะนะครับใส่ได้พอดีเลยเนี่ยใส่ทางกว้างด้วยนะไม่ได้ใส่ทางแคบนะครับนะครับแล้วก็มีอารมณ์อะไรอื่นๆนะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับว่า ตัว label อ่ะเราสามารถใส่ได้นะอันนี้ก็เป็นพวกอะไรรถมอไซค์กับรถยนต์ผมนะครับก็จะใส่ไปแรมกับจี๊ปนะครับนะครับอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกอะไรเครื่องตัดหญ้านะครับดูมีระเบียบนะครับแล้วก็สวยงามขึ้นเยอะเลยนะครับเนี่ยส่วนไม้นี่ผมไปกองไว้ตรงนั้นนะครับเนี่ยทำกองใส่กองไว้ เห็นไหมกลายเป็นว่าไอ้ตัวชั้นวางที่มันอิเล็กเคขะเมื่อกี้สามารถจัดวางอุปกรณ์ได้อีกเพียบนะครับนี่แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับยังเหลือที่ว่างๆอีกเยอะนะครับยังวางได้อีกนะกระจุกกระจิกเนี่ยสมมติว่าชั้นบนเนี้ยนะครับเนี่ยมันสูงอย่างเงี้ยนะผมว่าต่อได้อีกชั้นสบายๆนะครับก็จะวางของได้อีกนะครับเพราะฉะนั้นเราลองดูขนาดไปดูกับชั้นวางของเราเองว่าชั้นวางที่เรามีเนี่ยมันขนาดเท่าไหร่หรือเราจะซื้อชั้นวางใหม่ของแบรนด์ KACHA เขาก็มีนะชั้นวางเหล็กก็มีเหมือนกันนะครับก็ไปดูให้มันเข้ากันแล้วก็เลือกซื้อนะครับไอตัวชั้นไอตัวกล่องอเนกประสงค์พวกนี้ให้มันเหมาะสมกันนะครับก็สามารถเอามาจัดเรียงนี้ได้นี่ขนาดห้องผมแบบโทรมๆนะพอใส่ตัวนี้เข้าไปก็ดูแบบว่าเป็นสัดเป็นส่วนดีนะใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับส่วนเรื่องของราคาเนี่ยมันมีหลายตัวมากนะก็เข้าไปดูตามลิงก์แล้วกันส่วนทาง YouTube นะครับก็ดูที่มุมซ้ายล่างนะครับก็จะมีลิงก์ไว้ให้นะครับเป็นของ Shopee นะเข้าไปซื้อได้เลยง่ายๆแบรนด์ KACHA ตัวนี้นะครับของเขาเยอะมากนะเข้าไปดูนะมีทั้งน็อตทั้งอาวุธเต็มหมดเลยนะเครื่องมือเกี่ยวกับงานช่างนะครับสำหรับวันนี้นะครับฟุ่มเฟือย Channel ขอลาไปก่อนนะถ้าชอบกดไลค์นะครับถูกใจฝากกด Subscribe ด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบายแจ่มมาก อันนี้ผมชอบมากเลย กระจุกกระจิกเนี่ยพวกเนี้ยปกติมันจะอยู่แบบว่าอิเล็กเคขามากนะครับ ผมมารวมกันแล้วนี่คือมันแบบหล่อเลยอะ ไปแล้วครับบ๊ายบาย